สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฉลาดเกมโกง EP 3 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่งานแสดงละครเวทีของโรงเรียน เกตก็ได้เล่นกับเขาด้วย เกตแสดงได้ดีมากจนคนที่ดูนั่งกันน้ำตาไหลพราก แม้แต่พัดกับแบงก์ก็ยังนั่งน้ำตาแตกหมดแมนกันเลยทีเดียว บนเวทีสาวหน้ามนคนหน้าสวยคนนี้เธอมีชื่อว่าแคร์เป็นนางเอกของชมรมละครนี้ แคร์ก็เล่นเหมือนคนท่องบทมาจนคนดูถึงกับกั้นขำไม่อยู่ แต่การแสดงก็จบไปได้ด้วยดี หลังจากการแสดงจบลินก็มาคุยกับแบงค์ แบงค์ก็ชมเกตให้ลินฟังว่าเป็นเด็กกิจกรรมยังสอบได้คะแนนดีอีก เพราะปกติแล้วเด็กกิจกรรมจะไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือ อยู่ๆพัดก็เดินเข้ามาทักแบงค์ว่าไอ้อ้วก เอาซะแบงค์ไปต่อไม่ถูกเดินหนีออกไปเลย พัดก็เตือนลินว่าแบงค์ไว้ใจไม่ได้นะ ถ้ารู้เรื่องธุรกิจของเราตายแน่ๆ ลินก็บอกว่าเธอไม่ได้โง่นะที่จะให้แบงค์รู้ พัดก็ยังแซวอีกว่าคนฉลาดหลายคนก็ตายเพราะเรื่องหัวใจเหมือนกัน ลินก็ถึงกับเขินแก้ตัวไปเรื่อยเลย ยืนคุยกันสักพักเกตก็เข้ามา ลินก็ชมเกตใหญ่ว่าฉากร้องไห้ทำได้ยังไง เกตก็เลยโชว์ทำน้ำตาไหลให้ดูซะเลย แล้วก็เฉลยว่าแค่จิกขาตัวเองให้เจ็บน้ำตาก็มาแล้ว รางวัลออสการ์จริงๆ พัดก็ชมว่าเก่งขนาดนี้เรื่องหน้าได้เป็นนางเอกแน่ๆ เกตก็เลยบอกว่าเธอสู้แคร์ไม่ได้หรอกแคร์เก่งกว่าเยอะ แถมยังสนิทกับผู้กำกับละครเวทีอีก ตัดมาบนรถของพัด พัดก็ชมเกตว่าสวยอย่างนั้นอย่างนี้อวยแฟนตัวเองสุดๆ พัดก็ค่อยๆหอมแก้มเกตแล้วก็เริ่มที่จะโซเดมาคอมเกต แต่เกตก็ห้ามไว้บอกว่าเราคุยเรื่องนี้กันแล้วว่าจะไม่ทำแบบนี้ พัดก็ถึงกับทำหน้าเซ็งเลยทีเดียว เกตก็เลยบอกว่าถ้าเธอพร้อมเมื่อไหร่แล้วเธอจะบอก พร้อมกับหอมแก้มพัดปลอบใจไปหนึ่งที วันต่อมาห้องของลินและแบงค์ต้องมาสอบรวมกันในวิชาของครูศิลดา พัดก็กลัวว่าแบงค์จะมีปัญหาอีก แต่ลินบอกว่านั่งไกลคงไม่เป็นไรหรอก พอเข้ามานั่งที่ครูก็เริ่มให้สอบกันทันที ลินก็ใช้สูตรเดิมใช้นาฬิกาเป็นตัวบอกคำตอบเหมือนครั้งที่แล้ว และลินก็เริ่มทำข้อสอบอย่างไว speed สุดชีวิต พอทำเสร็จก็เริ่มบอกคำตอบเพื่อนๆ อยู่ๆแบงค์ก็ยกมือขึ้นทำเอาทุกคนตกใจใจหายใจคว่ำกันไปหมด บักแบงค์ก็ถามครูว่าเสร็จแล้วให้ส่งไว้ที่ไหน พูดเสร็จก็เอาไปส่งครูแล้วก็เดินออกไป ลินพอบอกคำตอบเพื่อนเสร็จก็เดินมาส่งข้อสอบเหมือนกัน ทันใดนั้นเองครูก็พูดขึ้นมาว่าทำอะไรกัน แล้วครูศิลดาก็มุ่งตรงไปที่หนุ่มแว่นจ้ำม่ำคนนึง เขามีชื่อว่าหมู ไปถึงครูก็ถามหมูว่าทำอะไรอยู่ใต้โต๊ะ แล้วก็สั่งให้หมูลุกขึ้น พอลุกแล้วก็ไม่เจออะไรครูก็เลยบอกให้หมูล้วงกระเป๋า พอล้วงกระเป๋าทั้งสองข้างออกมากระดาษโน้ตที่ถูกขยำก็หล่นออกมาจากกระเป๋า หมูถึงกับแทบช็อกครูศิลดาก็รีบหยิบมาดูก็เป็นโพยคำตอบครูก็เค้นถามหมูใหญ่ว่าได้โพยมาจากไหน พวกพัดก็ทำหน้าตกใจกันไปหมดครูศิลดาก็บอกว่าถ้าไม่บอกว่าได้โพยมาจากไหน เขาจะปรับให้ตกแล้วก็สอบใหม่กันหมดแต่หมูก็ไม่ยอมบอกสักทีครูศิรดาก็เลยบอกให้เลิกสอบกันให้หมดเลยแล้วก็ให้หมูตามไปที่ห้องหลังจากนั้นลินพัดและเกตก็มายืนดูโพยของหมูที่ครูติดไว้ที่บอร์ดคะแนนพัดก็สงสัยว่าหมูมันได้โพยมาได้ยังไงลินบอกว่ามันต้องหลุดมาจากพวกลูกค้าแน่ๆเพราะว่ามีขีดค่าข้อที่ให้ตอบเองไว้ด้วยพัดก็เลยโกรธบอกว่าจะไปคุยกับหมูให้ได้ว่ามาจากใครลินก็เลยห้ามไว้เพราะว่าถ้าไปคุยตอนนี้หมูต้องรู้แน่ๆว่าเราทำธุรกิจอะไรกันพัดก็เริ่มจากการเรียกเติร์ดมาคุยเป็นคนแรกเติร์ดก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนปล่อยเขาจ่ายตังค์จะทำไปทำไมและเขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับหมูด้วยให้พัดไปคุยกับปิงเถอะเพราะว่าในเฟซของปิงเคยลงรูปคู่หมูไว้พัดก็จัดการเรียกปิงมาคุยต่อเลยปิงก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำรูปที่ถ่ายก็แค่ถ่ายตอนที่หมูมาขอสัมภาษณ์โปรโมทละครเฉยๆปิงก็ยืนยันนอนยันนั่งยันเสียงแข็งและปิงก็ส่งต่อให้ไปถามโต้งเพราะว่าโต้งเคยสนิทกับหมูตอนม.ต้นและบักโต้งมันก็โดนจับมานั่งสอบสวนโต้งบอกว่าเขาแค่สนิทตอนม.ต้นแต่ตอนนี้ไม่ได้สนิทแล้วที่เห็นเพิ่งไปเล่นเกมด้วยกันมาก็แค่เล่นเกมไม่ได้ให้ลอกข้อสอบซะหน่อยโต้งก็โยนต่อให้พัดกับเกตว่าเกตก็อยู่ชมรมเดียวกับหมูลินก็บอกว่าพัดไม่น่าทำเพราะว่าเป็นคนเดียวพาลูกค้ามาส่วนเกตก็ให้ลอกฟรีอีกลินก็พูดกล่อมให้โต้งบอกมาว่าทำทำไมโต้งก็โวยวายใหญ่ว่าเขาไม่ได้ทำพยายามบอกให้เชื่อเขาเชื่อเขาลินก็ถึงกับเครียดไปเลยตัดมาที่ครูศิรดาเรียกให้แบงค์มาเข้าพบเรื่องส่งโพยให้หมูเพราะว่าเขาตรวจข้อสอบแล้วมีแค่แบงค์กับลินเท่านั้นที่ทำข้อสอบถูกหมดแต่ลินอยู่คนละห้องกับหมูแถมนั่งไกลกันอีกต่างหากส่งโพยให้กันไม่ได้แน่ๆส่วนแบงค์เป็นเพื่อนอยู่ห้องเดียวกันนั่งติดกันอีกด้วยแบงค์ก็สงสัยว่าข้อสอบครูหลุดหรือเปล่าครูศิรดาก็โมโหใหญ่ว่าแบงค์หาว่าเขาทำข้อสอบหลุดถ้าข้อสอบหลุดทำไมเวลาใกล้จะหมดแล้วหมูถึงทำไปได้แค่20 ข้อเองแล้วก็บอกแบงค์ว่าอย่ามาแถมันไม่เนียนแบงค์ก็ถึงกับเถียงไม่ออกยืนเอ๋อไปเลยกลับมาที่พวกลินเขาก็ยังนั่งสืบหากันอยู่ว่าใครเป็นคนทำลินก็บอกให้เกตไปเนียนๆถามหมูให้หน่อยเกตก็รับปากว่าจะช่วยถามให้ตัดกลับมาที่แบงค์ออกมาจากห้องครูศิรดาก็เดินหัวร้อนออกมาเลยกะจะไปเชือดหมูแน่ๆมาถึงก็เจอเกตยืนคุยกับหมูอยู่ในห้องแต่ก็ไม่สนใจอะไรแล้วเปิดประตูเข้าไปทันทีบอกหมูว่ามีเรื่องจะคุยด้วยเกตก็เดินออกมาจากห้องให้ไวแบงก์ก็เข้าไปหาหมูทันทีแล้วก็ถามเรื่องโพยบอกให้หมูไปบอกความจริงด้วยว่าโพยมาจากใครหมูมันก็แมนมากบอกว่าเขาขายเพื่อนไม่ได้หรอกแถมยังโมโหแบงค์อีกว่าคะแนนเขาก็โดนตัดเหลือศูนย์แล้วจะเอายังไงอีกแล้วก็เดินหัวฟัดหัวเหวี่ยงออกไปตอนมืดเกตก็มานอนคุยโทรศัพท์กับพัดเรื่องที่ไปถามหมูมาพัดก็คุยมาแบบเสียงแปลกๆจนเกตถามว่าพัดทำอะไรอยู่พัดก็บอกว่าเขายกเวทอยู่แล้วก็รีบวางสายบอกว่าจะไปยกเวทต่อแต่จริงๆแล้วเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนั่นเอง bad boy จริงๆวันต่อมาที่โรงเรียนแบงก์ก็มานั่งคุยกับลินแล้วก็วาดภาพแผนที่นั่งสอบให้ลินช่วยคิดว่าหมูได้โพยมาจากใครแบงก์ก็บอกว่ามีแค่เขากับลินเท่านั้นที่ได้ทำคะแนนได้เต็มแต่ถ้าไม่ใช่เราทั้งคู่ก็ต้องหาว่าเป็นใคร ลินก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยเพราะว่าในผังนั้นมีชื่อของเกตด้วยลินก็เลยสงสัยว่ามีชื่อเกตได้ยังไงแบงก์ก็บอกว่าเขาไปเห็นเกตยืนคุยกับหมู2ต่อ2ลินก็เลยแก้ตัวให้เกตบอกว่าเกตอยู่ชมรมเดียวกันกับหมูแบงก์ก็เลยบอกว่าอยู่ชมรมเดียวกันแสดงว่าเป็นเพื่อนกันก็ต้องส่งโพยให้กันได้ลินก็ยังยืนยันบอกแบงค์ว่าไม่ใช่เกตหรอกเพราะว่าเกตกับหมูนั่งห่างกันมากแบงก์ก็เลยเขียนชื่อแคร์กับบาสลงไปด้วยเพราะว่าอยู่ชมรมละครเหมือนกันเกตต้องส่งต่อให้แคร์แคร์ส่งให้บาสและบาสก็ส่งให้หมูวิเคราะห์สมกับเป็นนักเรียนทุนจริงๆแต่ลินก็ยังยืนยันแบบหนักแน่นว่าเกตไม่น่าทำแบงก์ก็เลยยอมฟังแล้วก็ตัดพ้อว่าเขาไม่เคยโกงข้อสอบสักครั้งเลยในชีวิตแต่ทำไมต้องมาโดนครูจับผิดแบบนี้พูดไปก็ทำหน้าเศร้าไปลินก็ถึงกับรู้สึกผิดไปเลยเอาแผนผังนั้นกลับมานั่งคิดต่อที่บ้านอีกลินคิดถึงคำสอบสวนของทุกคนที่เป็นลูกค้าแล้วก็คิดถึงคำพูดของแบงค์ที่พูดถึงคนในชมรมละครและลินก็วิเคราะห์ต่อโดยมีโต้งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยพอนึกถึงคำพูดของโต้งได้ว่าเกตอยู่ชมรมเดียวกับหมูลินก็เหมือนจะคิดอะไรได้เช้าวันต่อมาลินก็มายืนถือแผนผังนั้นมาหาเกตแล้วก็เอาให้เกตดูบอกว่าเป็นแผนที่นั่งของคนในชมรมละครและคนที่ได้โพยไปโดยเริ่มจากเกตเกตก็ถึงกับยืนอึ้งถามลินว่าสงสัยเขาหรอลินก็เล่าเป็นฉากๆเหมือนตาเห็นเลยว่าพอเกตได้คำตอบจากเขาก็จดคำตอบส่งให้แคร์แคร์ก็ส่งต่อให้บาสและบาสก็ส่งต่อให้หมูเกตก็ยืนฟังไปน้ำตาคลอไปลินถามเกตว่าทำแบบนี้ใช่ไหมให้ตอบเธอมาเขาอยากรู้ว่าเกตทำไปทำไมตอนนี้มีคนที่ไม่เกี่ยวข้องมาเดือดร้อนเรื่องนี้นั่นก็คือแบงค์นั่นเองเกตก็ถึงกับร้องไห้เลยว่าเขาไม่ได้ทำจริงๆเขาเป็นเพื่อนสนิทลินเขาจะทำแบบนี้ทำไมลินก็ใจอ่อนแล้วขอโทษที่เข้าใจเกตผิดลินเข้าไปเช็ดน้ำตาแล้วก็กอดเกตส่วนเกตที่ยืนร้องไห้อยู่ก็เอามือจิกขาตัวเองไว้เหมือนตอนที่แสดงละครแล้วก็ร้องไห้ได้รางวัลเรือไททานิกอีกแล้วลินก็เลยบอกให้เกตนัดหมูให้เขาหน่อยเพราะเขาต้องคุยกับหมูตัดมาที่เกตมานั่งร้องไห้กับโต้งแล้วก็สารภาพกับโต้งว่าเขาเป็นคนส่งโพยให้หมูเองเพราะว่าแคร์บอกว่าถ้าส่งโพยให้ก็จะไม่เข้าไปออดิชั่นเป็นนางเอกและเกตก็จะได้เป็นแทนแต่เขาไม่รู้ว่าแคร์จะส่งต่อให้คนอื่นโต้งก็เลยบอกว่าถ้าลินรู้ขึ้นมาจะทำยังไงเกตก็กลัวว่าลินจะเกลียดที่เขาหักหลังเกตก็เลยขอร้องให้โต้งช่วยโต้งก็น้อยใจว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเกตไม่เคยคิดจะคุยหรือมองหน้าเขาเลยเขาตามถ่ายรูปให้ยังไม่เคยคิดจะขอบคุณเขาเลยสักนิดแต่พอมีปัญหาขึ้นมาก็มาคุยดีมาจับมือด้วยมันไม่ชัดไปหรอแล้วก็บอกเกตว่าให้ไปบอกพัดมาช่วยรับผิดแทนพูดจบโต้งก็เดินหันหลังไปเลยเกตก็วิ่งตามไปดึงโต้งไว้แล้วก็บอกว่าพัดเป็นคนบอกว่าให้เกตเลิกยุ่งกับโต้งไม่ให้คุยกับโต้งเพราะว่าหึงโต้งก็เชื่อเกตว่าเกตไม่ได้จะไม่ยุ่งกับเขาเองและเกตก็จับมือโต้งขอร้องให้โต้งมารับผิดแทนเขาตัดมาที่ลินมานั่งอยู่คนเดียวในห้องไม่ยอมไปกินข้าวเกตก็เดินเข้ามาลินก็ถามว่านัดหมูให้เธอแล้วใช่ไหมเกตก็โกหกบอกว่านัดแล้วเดี๋ยวหมูกินข้าวเสร็จแล้วจะขึ้นมาหาและเกตก็เดินออกไปโต้งก็เดินเข้ามาหาลินต่อเลยเข้ามาถึงก็บอกลินว่าเขาเป็นคนส่งโพยให้กับหมูเองและโต้งก็มานั่งสารภาพแบบปลอมๆให้พัดลินและเกตฟังลินก็งงว่าทำไมอยู่ๆโต้งถึงได้มาบอกเขาโต้งก็เลยว่าวันหนึ่งเรื่องก็ต้องแตกเขาก็เลยมาบอกเลยดีกว่าแล้วก็บอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วลินก็เลยบอกให้โต้งไปบอกกับครูศิลดา ว่าโพยเป็นของโต้ง โต้งขโมยข้อสอบออกมาแล้วส่งโพยต่อให้หมูยังไง เกตก็ถึงกับนั่งตูดไม่ติดเก้าอี้เลย แล้วโต้งก็กลัวว่าถ้าบอกแบบนั้นเขาจะโดนโทษหนักเลย แถมส่งสายตาไปให้เกตช่วยอีก เกตก็ลุกขึ้นมาบอกลินว่าทำแบบนี้เรื่องใหญ่แน่ๆ พวกแคร์ก็จะโดนไปด้วย และถ้าพวกนั้นโกรธก็จะมาแฉว่าเราทำอะไรกัน ลินก็บอกว่าเรื่อง3คนนั้นเขาจัดการได้ แต่แค่โต้งไปบอกพวกนั้นเรื่องข้อสอบก็เสี่ยงมากพอแล้ว แบงก์ก็ยังมาซวยด้วยอีก โต้งก็ต้องรับผิดชอบ เกตก็พยายามกล่อมให้ลินยอม สุดท้ายลินก็ยอมเพราะพัดก็เห็นด้วยกับเกตและยังมาแซวเรื่องแบงก์กับลินอีก ลินก็เลยบอกว่าถ้าครูลงโทษแบงค์วันไหนให้โตงออกมารับผิดชอบด้วย โตงก็นั่งทำหน้าเลิ่กลั่กรับผิดเพราะผู้หญิงแท้ๆ หลังจากนั้นลินก็มาถามกับแบงค์ว่ายังหาเจ้าของโพยอยู่ไหม แบงค์ก็บอกว่าถ้าเขาไม่โดนครูลงโทษอะไรก็ไม่หาแล้ว และทั้งคู่ก็พากันมาเดินดูป้ายโปรโมทละคร ลินก็บอกว่าเขาอยากเห็นเกตเป็นนางเอกบ้าง แบงค์ก็ชมเกตว่าน่ารักไม่แพ้แคร์ยังไงก็ต้องได้เป็นนางเอกบ้างแหละ ลินก็เลยแซวแบงค์ว่าพูดแบบนี้เขาหึงได้ไหม แบงค์ก็ถึงกับอึ้งไปเลย ลินก็บอกว่าหึงเกตนะไม่ได้หึงแบงค์ทำเอาแบงค์เบรกหัวแทบทิ่ม และลินก็บอกให้แบงค์ไปส่งเธอที่บ้านหน่อยเพราะว่าขี้เกียจนั่งรถเมล์แบงค์ก็ยอมไปส่งแต่โดยดี ตัดมาที่ชมรมละครกำลังคัดเลือกตัวละครเรื่องซินเดอเรลล่ากัน และคนที่ได้เป็นนางเอกก็คือแคร์เหมือนเดิมทำเอาเกตถึงกับช็อกไปเลย เพราะว่าส่งโพยให้แคร์แล้วนั่งนิ่งน้ำตาคลอไม่พูดอะไร พัดก็ปลอบเกตว่าไว้เรื่องหน้าก็ได้ และเกตก็ถูกเลือกให้เล่นเป็นลูกแม่เลี้ยงใจร้ายน่าสงสารจริงๆ หลังจากเลือกตัวละครเสร็จเกตก็ทักมาบอกแคร์ว่าให้อยู่ก่อนรอคุยกับเธอก่อน แคร์ก็เลยบอกให้เกตมาหาที่หน้าเวที มาถึงเกตก็ใส่แคร์รัวเลยที่ผิดสัญญากับเธอ แคร์ก็บอกเกตว่าบาสดีใจมากที่ได้โพยคำตอบ และบาสก็สัญญากับแคร์ว่าจะให้แคร์เล่นเป็นนางเอกจนจบม.6 เลย เกตก็โวยวายใหญ่ว่าทำไมเป็นคนแบบนี้ แคร์ก็เลยตอบกลับเกตแบบหน้าหงาย ว่าเขาก็เป็นคนแบบเกตไงที่หักหลังเพื่อนตัวเองได้ จะไปฟ้องครูหรือฟ้องลิน พูดจบแล้วก็เดินออกไปเลย ทิ้งให้เกตนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ร้องแบบชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว คิดถึงวันที่ลินช่วยเขาให้ได้เข้ามาอยู่ในชมรมละคร แล้วก็นึกไปถึงตอนที่เธอขอให้โต้งช่วย โต้งถามเกตว่าถ้าเขารับผิดแทนเกตเขาจะได้อะไรตอบแทน เกตก็เลยบอกว่าอะไรก็ได้ โต้งก็เลยจัดการลูบไปที่ขาเกต เกตก็ยิ่งร้องไห้ใหญ่เลย เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 1,000 ไลค์ เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับฉลาดเกมโกงตอนที่ 3 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย